เราจะเดินทางเลี้ยวขวาไปยังบ้านวังยาง ไปดูบริเวณที่ผนังกั้นน้ำขาดนะครับ ว่าอยู่บริเวณใด ผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาถึงเขื่อนระบายน้ำวังยาง สถานการณ์ตอนนี้ประตูระบายน้ำ ทุกบานเปิดเต็ม 100% นะครับ น้ำไหลเชี่ยวมาก บริเวณนี้คือบริเวณหน้าเขื่อนครับ ผู้ชมครับ ถามคุณลุงหน่อยครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ น้ำลดลงหรือทรงตัวหรือเพิ่มขึ้น
ทรงตัววันนี้ทรงตัว
ทรงตัว ดูสภาพน้ำไหลท้ายเขื่อนครับคุณผู้ชมครับ มาอย่างรุนแรงมาก พี่น้องเราบางส่วนก็มาตกเบ็ดนะครับ วางสะดุ้ง ที่ท้ายเขื่อน เป็นวิธีการหาปลาของพี่น้องเรา ใช้ผ้าเขียวในการดัก ได้มานิดนึงครับ
เอามาเสียไปไว้ที่นี่
ไปรอด
มือก็ต้องดึงให้มันถือ ได้ทั้งนั้นน่ะ
เก็บเล็กผสมน้อย เอาผู้เฒ่าเดินทางมาถึงบ้านสะดำศรีนะครับเป็นบริเวณที่มีน้ำท่วม เยอะที่สุดพี่น้องเราลำบากทั้งหมู่บ้านเลย วันนี้เราจะไปเยี่ยมที่ จุดพักพิงชั่วคราวกัน ไปครับ ตรงข้างหน้าเรานี้ก็คือบริเวณที่น้ำท่วม ที่นาของพี่น้องชาวบ้านสะดำศรีนะครับ หมดเลยครับ ดูสภาพน้ำท่วมตอนนี้นี่คือบริเวณบ้านสะดำศรีซึ่งเป็นบริเวณพนังน้ำชีขาด พี่น้องก็ถูกตัดขาดต้องใช้เรือพายออกมา ลำบากครับพี่น้องครับ ทางราชการก็มาตั้งจุดพักพิงอยู่บริเวณนี้ครับ จุดพักพิงชั่วคราวสำหรับพี่น้อง ประสบความลำบากอุทกภัยในคราวนี้นะครับ อยู่ที่จุฑาทิพย์ออยนะภายในหมู่บ้านแสดงว่า อยู่ไม่ได้ โอ้ครับครับ ยิ้มสู้นะครับ ยิ้มแล้วรวยครับ <laughs> ครับ เจ้าผู้เฒ่า ก็ซอยกระจายข้าวครับ เนาะ ผู้เฒ่าก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับมีแต่น้ำนะครับขอฝากน้ำใจช่วยพี่น้องชาวสะดำศรี ขอให้รอดพ้นจากความยากลำบากในครั้งนี้ด้วยกัน
สาธุ
คุณผู้ชมและท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับ ตอนนี้พี่น้องบ้านสะดำศรีเรา เกิดความลำบากแล้วนะครับ ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะตอนนี้มาพักอาศัยอยู่บนพนังหรือเขื่อน กั้นลำน้ำชีได้รับความลำบากท่านใดที่มีจิตศรัทธา อยากจะช่วยบริจาคนะครับ จะเป็นสิ่งของจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งจะเป็นของใช้ หรือจะเป็นเงินทองอื่นๆนะครับ ที่จะช่วยได้นะอาหารสัตว์เลี้ยงพวกวัวพวกนี้นะครับ ก็เชิญได้นะครับที่จุดพักพิงชั่วคราวของบ้านสะดำศรีแห่งนี้นะครับ ดูพี่น้องเรามาอาศัยอยู่ตามพนังแบบนี้นะครับลำบากมากครับ อันนี้คือศูนย์อำนวยการประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครั้งนี้นะครับ บริเวณบ้านสะดำศรี ก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกอยู่ หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์มาร่วมอำนวยความสะดวกณจุดนี้ด้วย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวกรมชลประทานส่ง รถตักมาช่วยในการทำ คันดินเสริมในช่วงที่พนังขาดเราไปดูใกล้ๆกันครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่พนังของลำน้ำชีช่วงบ้านสะดำสีที่มันขาด แล้วทำให้น้ำทะลักไปท่วมที่นาของชาวบ้าน ข้างล่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือใช้กล่องแกเบียนบรรจุหินก้อนโตๆนะครับ ขนาด
ขนาดกว้าง1 เมตร
กว้าง 1 เมตร
สูง50 เซนติเมตร
สูง 50 เซนแล้วก็ยาว 2 เมตรนะครับ
ยาว 2 เมตร
วางเรียงกัน เพราะฉะนั้นข้างล่างจึงมีน้ำสามารถที่จะเล็ดลอดออกไปได้ ตอนนี้ก็กำลังทำ ผ้ายางนะครับ เพื่อที่จะ นำลงไปกั้นข้างหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันไหล อันนี้เป็นวิธีการที่ทางชลประทานกำลังแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำก็สามารถที่จะไหลเล็ดลอดไปได้อยู่ ที่นาของพี่น้องเป็นทะเลไปหมดแล้วครับ ทอผู้เฒ่ารายงานบริเวณสถานที่พนังขาดนะครับ ถ้าลงแผ่นผ้ายางได้เสร็จเรียบร้อย สถานการณ์น้ำที่ ไหลทะลักออกไปยังที่นาก็คงจะ หยุดชะงักลงนะครับ นี่คือบริเวณพนังขาด เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นเอง ขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามทอผู้เฒ่าพาเที่ยวในคลิปต่อไปครับ